สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับช่องส.ทรัพย์กิริยาให้เขาครับผม ยามแลงครับเสี่ยหนอกปั่นนาครับผม ผมบอกเลยครับหน้านี้ลมหลายครับ แต่บ่ใส่ปัญหาครับ ลมหลายบ่ยานครับถ้าแกนล่าง หน้านี้ลมหลายครับ แต่มันแกนล่างครับผมเสกเบิ่งละเลยกาลงครับ แต่มาไถไว้คลิปที่แล้วแล้วครับผม เจ้าของนาเพิ่นบอกว่าให้มาปั่นทิ้งไว้เดี๋ยวเพิ่น น่าจะหว่านเป็นนาตมนะครับ ที่เพิ่นสิมาเขาก่อนว่าซั่นมาปั่นไว้จัก 3-4 แดดเพิ่นก็สิหว่านนาตมเลยครับ อาจสิย้อนแสงให้เด้อครับพี่น้องว่า ยามเว้นครับผมตะเว็นสิตกดินเลยครับ ยามแลงครับยามแลงบ่ผิด ตะเว็นสิตกดินเลยครับผม ประมาณ4 โมงกว่าๆเนี่ยครับ4 โมงกว่าเกือบ5 โมง ไปชมกันได้ครับ อย่าผ่านไปหลายหลุมแล้วครับพี่น้อง แต่ผมอยากได้จักหลุมอยู่ได้พอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะ แต่ มันบ่ติดคือเก่านะครับเศษให้มันติดมันก็บ่ติด <laughs> นะครับน้ำหนักรถมันบ่ค่อยหนักแฮงครับ36ครับ แม่นรุ่นใหญ่นี่เรียบร้อยไปแล้วครับผมว่า หน้าพุ่นนี่โล่มหลายครับ ผมปั่นมานะครับ3เจ้าเรียงมาเลยครับ พุ่น3เจ้าเจ้าละ2ไร่ เจ้าละ2ไร่2เจ้า แล้วก็อีกเจ้าหนึ่ง4ไร่ครับเป็น8ไร่ เรียบร้อยมากครับตรงนี้ นี่ครับมีน้ำให้ที่ปั่นง่ายเลยพี่น้อง อันนี้มันน้ำคนนี้ก็ถือว่าปั่นง่ายครับมีน้ำหลายเติบอยู่ครับ โตที่ปั่นมากันมันแห้งๆก็มีครับคนเหนียวๆนี่ คนนี้มีน้ำครับแรงสบายครับ เสี่ยหนอกจัดการครับ เสี่ยหนอกครับนัวๆครับ ว่าเสี่ยหนอกว่าเสียเอาจากหลุมมันบ่ได้ว่าซั่น เอาจากหลุมบ่เสียเอาจากหลุมก็บ่ได้ครับบ่ติดบ่กล้าติด รถคุ้มครับ คันนี้ ใส่มาโอ้สิพอ10 ปีแล้วครับ ยอดหลายครับเสี่ยหนอก เดี๋ยวผม พายางไปชมทางกลางครับ เห็นบ่ครับพี่น้องอู้ นี่โลมครับเหลืองานหนึ่งครับงานนี้แห้งแห้งเนี่ย ปั้นพองใหญ่ครับงานนี้เดี๋ยวทางมุมครับมันสิมีลมมุมขาวๆครับดีขาวๆ สุดจัดเลยพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งกันจ้าๆครับพูดแล้วครับเสี่ยหนอก บึบ บึบเฮ้ย มันแกนล่างครับพี่น้องบ่มีปัญหาครับแกนล่าง สบายใจเลยครับผม บ่ยานครับ เอาขึ้นก็บ่ยากหรอกครับ มีรถพี่น้องหลายอยู่ครับ แต่บ่ติดดอกครับผมว่า แกนไตบัดนี้ อีกหน้าหนึ่งครับ มื้ออื่นเสี่ยหนอกก็หยุดงาน มื้อนี้เสี่ยหนอกก็หยุดงาน หยุดงาน 2 มื้อติดต่อกันครับ จัดหนักครับ เมื่อวานดีพี่น้อง ผมไปปั่น 4 ไร่ เมื่อวาน อู้ หลับหลายเจ้าแฮงครับ ปั่นฮอดบ่าย 2 ครับ เขาหว่านข้าว ปั่นฮอดบ่าย 2 สามสี่เจ้าได้ 18 ไร่ครับ เลยไปลงตอนนั้นต่อ 4 ไร่ ปั่นได้ไร่เดียวครับ ฝนไล่ครับพี่น้อง ฝนตกผมบ่ย้านนะครับ แต่ฟ้ามันฮ้องดีครับ ผมโตนรถแล่นเลยครับเมื่อวาน บ่กล้าเสี่ยงครับ บ่เอาชีวิตไปเสี่ยงเงิน 800 ครับผม อันนี้ฝนเซาเนี่ยผมไป ฝนเซาผมเลยไปปั่นใหม่ครับ นี่เสี่ยหนอกครับ ได้หลายไร่อยู่ครับ ไปหว่านข้าวเจ้าของนาท่ง 4 ไร่ครับ เลยบ่ได้ถ่ายครับมื้อนี้ ครับ เสี่ยแหลมขับ ขับบ่ได้หลายครับ ผมต้องขับหลายกว่าเสี่ยแหลม บักแหลมขับบ่ได้ ดินมันเหนียวครับ เลี้ยงหางมันเป็น ว่าตัวนี้ปั่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็หว่าน โอ้ คนนวลพอดีเลยครับ ดินมัน น้ำมันไหลเลยครับ ผมถ้าอยากให้งามดีต้องเอารถไถน้อยครับ มาคาดตามอีกรอบหนึ่ง มันสิเรียบดีครับ อันนี้ผมก็ติดคาดได้ครับ ติดคาดในฝาครับ ตัวนี้ปรับได้ครับ นี่ผมถอดคาดหน้าออกเลยครับ ว่าเวลาเลี้ยวนะครับ มันมื่นนาตม เลี้ยวมันไปเบียดกันแทครับ ขอโทษเลย ซักเอากันแทครับ หมุน ผมเลยถอดออก อันนี้เลี้ยวปุ๊บมันมื่น ล้อไปตีกันแทก็ดีดลงมาครับ นั่นเห็นบ่ครับ ล้อมันตีกันแทก็ดีดลงมา มันมื่นไปต่อบ่ได้ แม่นใส่พาดหน้านะครับ เสียบจับอยู่เลยครับ บัดเดียว <laughs> ผมเลยถอดออกครับ นี่เสี่ยหนอกก็แล้วครับ เหลือรอบนึงครับ เหลือรอบนึง เดี๋ยวงานเทิงผมน่าสิได้ปั่นครับ ให้เสี่ยหนอกถือถ่ายต่อ เดี๋ยวผมปั่นให้เบิ่ง จักเสี่ยหนอกมันสิถือให้บ่ บอกบ่เป็นครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดท่อใหม่อยู่ครับพี่น้อง เอฟซีทั้งหลาย เดี๋ยวได้ฟังว่าตัวนี้มันแหลมโพด มันน้อย ท่อมันน้อย เดี๋ยวเอาท่อใหญ่ แสบหูเลย รอบท้ายแล้วพี่น้อง เสี่ยหนอก จัดหนัก เสี่ยหนอกจัดหนัก ได้ยินแต่เสียงรถครับ คุณก็เขามานั่งเบิ่งเต็มเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราผมซูมครับ ฝั่งพุ้นเขามานั่งเบิ่งครับ อยู่คนละฝั่งบ้านนะครับ มีห้วยกั้น มานั่งเบิ่งแบบ ท่อรถดังแฮง <laughs> เขาว่าแต่รถฮ้างครับ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ท่อมันดังแฮง ไปเฮ็ดท่อพักมาครับ ดังบู้บ้านแตก ถูกใจวัยรุ่นครับผม รถวัยรุ่นมันก็ต้องเสียงดังธรรมดาครับ ท่อไม่ดัง ขับไม่ได้ครับ รถอยู่เฮือนดังทุกคันครับ บ่ดังแต่ สามคันครับ มอไซค์มีสี่ห้าคันบ่ดังอยู่สามคันดังเบิดรถกระบะก็ดังทั้งทุกคัน ครับ TFR คันเก่าผมมันก็เดิมๆครับ มันเลยบ่ดัง <laughs> โอ้โอ้โอ้เสี่ยหนอกควันดำขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเสี่ยหนอกที่ถอยมาครับ มันไกลเดี๋ยวผมซูมเลย นี่ซูมบ่เข้า ถึง10 นาทีบ่เนาะนี่ เสี่ยหนอกจะถอยมามองนกๆเลยครับ ว่า เสี่ยหนอกเหยียบไปเลยครับ เหยียบลงไปครับรุ่นนี้บ่มีกินน้ำมันครับ ว่า ปั่นไว้แล้ว8 ไร่เบิดน้ำมันพันพอขีดอยู่ครับขนาดหน้าต้นเลยครับพี่น้อง ว่าผมอัดมา เหลือขีดหนึ่งผมก่อนสิเบิดถังนะเหลือขีดหนึ่งผมไปเติมมา600ก่อนขึ้นมาแต่หน้าตรงเจ้าของ อัดมา600ก็เต็มถังครับ เลยขีดสุดท้ายของก่อนเต็มถังเลยขีดเข้าไปครับ นี่พันเบิดพอขีดอยู่ครับ ประหยัดอีหลีครับรุ่นนี้ผมบอกเลย เหยียบอย่างเดียวครับมีแต่ตีนผีครับขับสามคนครับรถคันนี้ ร้านมาขับซอยนำ ความร้อนบ่ขึ้นครับ อากาศบ่แดดแห้งครับ ยาวเติบครับพี่น้องนี่หน้านี้2 ไร่ถึง3 ไร่ครับเจ้าของนาเขาบอกอยู่ เกือบ3 ไร่2 ไร่กว่า2 ไร่3 งาน 2 ไร่2 งาน ยาวแฮง โอ้น่าจะถึง10 นาทีแล้วนี่เดี๋ยวเสี่ยหนอกเก็บอีกรอบนึง ดูมันสิขึ้นไปถ่ายข้างเทิง เดี๋ยวผมสิปั่นงานข้างเทิงครับ ดีบ่ดีแล้วกันเสียผมถามเสี่ยหนอกก่อนมันสิถ่ายผมบ่ มันแต่มันสิบ่เว้าเลยครับมันเว้าบ่เป็น <laughs> ซาผมมาเลยครับเว้าเข้าป่าเข้าดงมาเลยครับ แต่อย่าด่ามาครับพ่อครับ เอ้ยนี่ครับเบิ่ง ขนาดเหนียวๆเลยครับนี่ เสี่ยหนอกเก็บมุมเรียบร้อยไปเลยครับ เฮ็ดเพื่อข้างหน้าครับ ให้เขาจ้าง <laughs> เฮ็ดบ่งามบ่จ้างครับ เฮ็ดบ่งามให้เขาครับ อันนี้ก็ บ่ได้เก็บหัวงานครับ อันนี้ปั่นไว้ซื่อนะครับบ่ได้เก็บหัวงาน หม้องใดมันหลุมมันหยังก็ อันนี้ครับ ครับมาแล้วครับ อันนี้เจ้าของนาแรกครับขับเวครับ คันที่สองซุปเปอร์คับสีฟ้าครับ ดีมโอ้ซุปเปอร์คับเออซุปเปอร์คับสีฟ้า เสี่ยแหลมครับลูกชายเสี่ยไก่ มันมาหลานมา หญ้าจันครับ นาหญ้าผมนี่ครับ 4 ไร่ มีงานน้อยอยู่สามงาน โอ้ ผมปวดหัวเติบอยู่ครับ เดี๋ยวเสี่ยหนอกมา ผมจั่งสิกดปิดไปละ เดี๋ยวผมสิปั่นงานเถอะ โซโล่ปิดท้ายสวย มื้อนี้สิได้เข้าเฮือนตะเวนอยู่ครับ โอ้ โอ้ เสี่ยหนอก เอาจากหลุมซะเนาะ บ่ใส่พานหน้านี่เบาแฮงเลยครับพี่น้อง ขึ้นกระแทนี่ยกล้อขึ้นแท้เลยครับ มันหนักหลัง ลอตเตอรี่มันหนักแฮง ครับพี่น้อง สำมะโนครัว สายบันเทิงครับ เอาลำโพงไปพร้อม ฟังเพลงครับ สบายใจฉ่ำไปแล้ว ทีมงานผมปลอดเหล้าปลอดเบียร์นะครับ ยามทำงาน แต่ยามแลงก็เมา เดี๋ยวเขาเอิ้นไปเก็บเงินนะครับตอนนี้ เดี๋ยว งาผมเอิ้นไปเก็บเงิน เดี๋ยวผมเก็บของก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บเงินนะพี่น้อง เสี่ยหนอกมาครับ เดี๋ยวผมไปเก็บเงินก่อน ย่าไปจ่ายเงินเลย คล่อง คล่อง คล่องครับ คล่อง หาเงินเติมน้ำมันครับ ลงขวดมาแรก ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ